Cover move นะครับ รุ่นนี้ มิตซูสลิมนะ เวลาเปิดแล้ว cover หน้ามันจะ move ขึ้นก่อนนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ ปึ๊บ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 นะครับ มันจะยกขึ้นนะครับนี่ครับ โอ้โหรุ่นนี้นะครับ ช่างกรเพิ่งเคยเจอนี่นะครับ มิตซูสลิมนะ cover move นะครับ หลังจากล้างแล้วนะครับ ถอดโบล้าง ถอดโบล้างนะครับ ก็จะ สะอาดเอี่ยมๆอย่างนี้นะครับ พบกับช่างกรอีกแล้วนะครับวันนี้มาชมการประกอบนะ ประกอบกับคืนนะ ตอนถอดไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ่ายตอนประกอบนะ ติดตามชมนะครับ ใช้มือขวาดันช่วยนะครับ ก็จะบอกทุกคลิปเลยนะ ไม่งั้นจะเข้ายากนะครับ ต้องดันแกนให้เบี่ยงออกมาหาหาโครงกระรอกนะครับ แล้วก็ใส่ยางไปเข้าล็อกนะครับ ก็กดลงไปเข้าที่ ครับ เข้าที่นะครับ จะมีน็อตสองตัวตรงนี้นะ ล็อกน็อตก่อนนะครับ จะลืมนะครับ นี่ช่างชอบจะลืมนะครับ ต้องล็อกน็อต ล็อกน็อตตรงนี้ก่อนนะ เอาสองตัวนะครับ เสร็จแล้วก็มาล็อกเพลานะครับ อย่าลืมล็อกเพลานะครับ ล็อกเพลานะ ตำแหน่งเดิมนะครับ หมุนดูนะครับ หมุนคล่องก็โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปก็ ตัดมันทิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นมิตซูสลิมนะครับ มิตซูสลิมรุ่นไอ้ cover move นะ ใส่ให้เงี้ยงมันลงล็อกนะครับ ตัวนี้ มีเงี้ยงล็อกนะ เงี้ยงมันลงล็อก เลยนะครับ นี่ลองน้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปิดก่อน เข้ายากนิดนึงครับรุ่นนี้นะครับ ทำเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ดันให้มันเข้าล็อกนะครับ มันจะมีเงี้ยงอยู่นี้นะ กลางก็มีรูร่องอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านนี้ก็จะมีเงี้ยง อันนี้ไม่มีเงี้ยงนะครับ เข้าเลย เข้าเลยนะครับ เงี้ยง น่าจะหักไปแล้วมั้ง เงี้ยงหักไปแล้วนะครับตรงนี้ น่าจะหักตั้งแต่คราวคราวก่อนมั้ง ไม่เห็นมีนะเงี้ยง เสร็จแล้ว ใส่สายนะครับ ต้องเป่าด้วยนะครับ ซ็อกเก็ตตรงนี้นะ เป่าด้วยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้กลับคืนนะครับ นี่มันจะมีล็อกมันอยู่นะ ล็อกกันนะครับ โอเค เงี้ยอย่างนี้นะล็อกเข้าตรงนี้นะครับแค่เดียว แค่เดียว ทีนี้ก็ใส่ ตัวนี้นะครับตัว move ฝามันนะ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ยัดเข้าไปนะ จะมีล็อกของมันอยู่นะครับ ตรงนี้มันจะมีช่องเสียบของมันอยู่นะเสียบไปตามเดิมมันเลยนะครับ เสียบไปตรงเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้มันตัวตัว move นะแล้วก็ใส่สายนะครับ เฮ้ยตัวนี้อยู่ไหน สายจัดสายเรียบร้อยนะครับ ปิดฝานะครับ ส่วนตัวนี้มันจะเสียบอยู่ตรงนี้นะ ปึ๊บ เป็นสวิตช์ สวิตช์แมนนวลนะ โอเค เอาคันน็อต ไป ตัว นี้ก็มีน็อตตัวหนึ่งนะครับ ขันน็อตด้วยนะตัวนี้นะ แผ่นตัวนี้นะครับขันน็อตด้วยนะ มีน็อตอยู่นะครับ ซับซ้อนนิดนึงครับตัวนี้ เสร็จแล้ว เออ จะมีเฟืองนะครับตัวนี้นะครับจะมีเฟืองนี่นะ เฟืองตัวนี้มันจะมาขบ ขบกับตัวนี้นะ เพื่อเปิดหน้ากากนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วจะลองเทสให้ดูนะครับ เข้าล็อกนะครับอย่าให้ฝืนนะ ตัวนี้นะมันจะเปิดขึ้นได้นะครับเนี่ยนี่ครับ ตัวนี้ขึ้นลงนะ ด้วยมอเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะ นี่ ไม่ใช่ของมัน ตัวนี้ แล้วก็ใส่ฝาหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ DS.Plasma นะ มิสเตอร์สลิมนะครับ ตัวนี้ก็ ยัดเข้าเงี่ยงข้างบนนี่เลยนะครับมีเงี่ยงอยู่นะ เข้าเงี่ยงเลย กดลงนะครับ อย่างนี้นะครับ มอเตอร์เข้าไปนะครับ อันนี้ดูดูจบถึงจะถอดได้นะครับต้อง ย้อนหน่อยนะครับ คลิปนี้ย้อนจากประกอบ โอ้ตัวนี้ แน่นมากเลย เปิดไว้ก่อน ไปก่อนดีกว่า ตัวนี้แน่นมาก ยัน ไม่ได้ตำแหน่งแน่เลย ลองเปิดดูก่อนดีกว่า
ล็อกกันดีเว้ย
ฮะ ล็อกนี่เหรอ เดี๋ยวล็อกฝาก่อนนะครับ เออมันน่าจะเป็นตำแหน่งเปิดอยู่นะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นตำแหน่งเปิดนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าตำแหน่งปิดมันจะมาชนตัวนี้นะ เปิดเบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวมันเข้าตำแหน่งก่อนนะครับ น่าจะไม่ตรงตำแหน่งนะ โอเค น่าจะตรงตำแหน่งแล้วนะครับ ตรงนะครับ ฝาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองทีนะครับ ดูนะครับ ฝามันจะเปิดขึ้นอย่างนี้นะครับ รุ่นนี้นะ โอเคยังฉ่ำนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่างกรด้วยนะครับ